จางกียงเขียนจดหมายบอกลาแฟนๆ เข้ากรมรับใช้ชาติแล้ว ถือเป็นอีกครั้งที่สาวๆทั่วเอเชียเศร้าไปพร้อมๆกัน เมื่อพระเอกหนุ่มสุดหล่อจางกียง จะเข้ากรมทหารเพื่อรับใช้ชาติ โดยทาง YG Entertainment ต้นสังกัดของจางกียง เผยว่าการเข้ากรมทหารของจางกียง จะเป็นไปแบบลับๆ โดยที่ไม่มีการเปิดเผยถึง location ที่ตั้งของกรมทหาร รวมถึงเวลาที่จางกียงจะทำการรายงานตัวเข้าสังกัด เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 สายพันธุ์เดลต้าในประเทศเกาหลีใต้ในขณะนี้นั้นยังน่าเป็นห่วง ซึ่งการเปิดเผย location กรมทหารและเวลาในการรายงานตัวเข้ากรมของจางกียง อาจจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด-19 ได้ ถ้าหากมีแฟนคลับเดินทางไปส่งกันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เจ้าตัวได้โพสต์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นจดหมายลาที่เขียนด้วยลายมือระบุว่า สวัสดีครับ ผมจางกียงนะครับ ผมสามารถใช้ช่วงวัย 20 ปีของผมอย่างมีความสุขได้ ต้องขอบคุณทุกคนที่รักผมและให้การสนับสนุนผมครับ ขอบคุณจากก้นบึ้งของหัวใจเลยนะครับ ผมจะกลับมาอย่างผ่าเผยและแข็งแรง สำหรับช่วงวัย 30 ที่ยอดเยี่ยมนะครับ ขอบคุณและรักทุกคนนะครับ ลงวันที่ 23 เดือน 8 ปี 2021 พร้อมแคปชั่นสั้นๆ เพื่อบอกลาแฟนๆว่า ลาก่อน ถึงแม้ว่าจางกียงจะเข้ากรมทหารไปแล้ว แต่แฟนๆ สามารถติดตามชมซีรีส์เรื่องใหม่ของเขาเรื่อง nowwearebreakingup ที่เขานำแสดงคู่กับซงเฮเคียว ซึ่งจะออกอากาศตอนแรกในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ